คือ
อันนี้เป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ ฝักโค้งนะครับ อายุแปดปีนะครับ ติดฝักตั้งแต่อายุห้าปีนะครับ
ครับ
ปีนี้รู้สึกว่าที่มันดกเพราะว่าห่มฟางแล้วก็ฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสุกเป็นบางลูกนะครับ ก็ดูมันสุกแล้วนะครับ ปีที่แล้วผมทำแช่อิ่มอร่อยมากนะครับ ปีนี้ไม่มีเวลาทำ
อืม
นะครับเริ่มสุกแล้วนะครับ ก็ถือว่าลักษณะการแต่งทรงพุ่มนะครับ ให้เป็นลักษณะ ฝาชีหงายขึ้นแบบนี้นะครับ
ครับ
ฝาชีหงายขึ้น สังเกตฝาชีแล้วเอาหงายขึ้นนะครับ ไม่ใช่คว่ำลงหงายขึ้น แล้วพอเรามันมันติดลูกมันจะคว่ำลงเป็นแบบนี้ การเก็บ
อืม
การดูแลเอาใจใส่การฉีดฮอร์โมนการเก็บการตกแต่งมันจะสวยไหมครับทรงพุ่มมันจะสวยนะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นไม้ผลทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงเป็นลำไยเป็นมะขามนะครับ ให้เป็นประมาณนี้นะครับ ทรงพุ่มเห็นไหมครับ ข้างล่างมันจะเป็นโคนๆแล้วข้างล่างมันจะแตกกิ่งกันราคาแล้วเขาทำให้มันคว่ำลงแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเวลาเราเก็บ ง่ายครับเพราะว่าใครมาเอาเขาก็อยากมาเอาเพราะว่ามันเก็บง่ายดูแลรักษาง่ายเห็นไหมครับ
อันนี้เราเราจำหน่ายในส่วนแบบไหนครับ แบบสดหรือว่า
อันนี้ถ้าเป็นฝักสดเนี่ยเขาซื้อขายกันกิโลละสิบบาทเขาไปทำมะขามแช่อิ่มครับปีที่แล้วผมทำไว้ประมาณสามร้อยโลขายหมดเลย
ครับ
ครับขายกิโลละร้อยนะครับเนี่ย
ฝักใหญ่
ถ้าถ้าทำเสร็จแล้วนะแต่ถ้าเขาซื้อฝักสดแบบนี้ครับกิโลละสิบบาทเขาไปทำเอง
ครับ เนี่ยนะ
ครับ
คือกิโลละสิบบาท
ใช่ครับ
เขามารับถึง
เขามาตัดเองเลยนะครับสิบบาท
มามาตัดเองเลย
ครับตัดเองสิบบาท
เอาไปทำแช่อิ่ม
ใช่ครับทำเสร็จว่าขายกิโลละร้อย เขาอยากได้ฝักไหนเขาเลือกเอาเลยนะครับ อย่าง
แต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้มันสุกก็ขายเป็นมะขามเปียกอ่ะ
เป็นมะขามเปียกกิโลถ้าแก่เม็ดตอนนี้กิโลละห้าสิบ
โอ
แก่เม็ดแก่เปลือกกิโลละห้าสิบนะครับ
้ ดูครับท่านผู้ชมโอ้โห
นะครับ เพิ่มมูลค่าถ้าถามว่าถ้าพื้นที่เป็นแค่นี้คุณจะทำอะไรนอกจากทำนี้แล้ว และปลูกครั้งเดียวมันอยู่ได้นะครับ อายุสี่สิบห้าสิบปีนะครับมะขามมันไม่ใช่อายุน้อยๆนะครับ
อืม
เนี่ยครับ
ในส่วนเราปลูกทั้งหมดกี่ต้นครับมะขาม
ตอนนี้สิบสามต้น
สิบสามต้น
ใช่ครับ แล้วแปลงโน้นที่อยู่ตีนเขาทั้งหมดสิบไร่สองร้อยสี่สิบต้น
ปลูกนะ
ใช่ครับ
เอาพี่ปลูก
อายุสามปีใช่ครับ
สองร้อย
สองร้อยสี่สิบต้น เดี๋ยวผมพาไปดูก็ได้ รถเรียบเข้าถึงแล้วผมทำเป็นโคกหนองนาเหมือนกันแต่ว่าตรงนั้นนะมันจะเป็นลักษณะของของไม่เขาเรียกอะไรเป็นมะขามซะสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีไม้สักไม้ยืนต้นอีกเยอะ
อืม แล้วเทคนิคในการปลูกมะขามให้มันสวยอย่างเงี้ย คือ
สมองและสองมือครับ การดูแลเอาใจใส่
ครับ
มีใจรักในงานเกษตรไหม นะครับ แค่ห่มฟางครับ แล้วก็แต่งกิ่ง
ครับ
และพระเอกของมันคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง พอฤดูการเก็บเกี่ยวผ่านไปปุ๊บเราก็ซื้อฮอร์โมนมาฉีดให้ใบมันร่วง
ครับ
ร่วงเสร็จปุ๊บพอมันเริ่มออกดอกปั๊บ เราต้องเอาสังเคราะห์แสงมาฉีด ซึ่งเราทำเอง
ผมได้แล้วกินได้ไหมเนี่ย
กินได้เปรี้ยว
เดี๋ยวลอง
เป็นฝักโค้งครับ แล้วพี่ไปเจอฝักตรงพี่จะแบบโอ้โห ผมเคยชั่งดูนะครับ อือหือ สุดๆเรื่องเปรี้ยวนี่ยกให้ที่หนึ่งที่หนึ่งเลย อือหือ
เปรี้ยว
แบบเปรี้ยวเปรี้ยวมากนะครับเปรี้ยวมากยอมรับเลยความเปรี้ยวนี่สุดยอดเลยนะครับ แล้วผลิตภัณฑ์มะขามนะครับ สามารถทำได้หลายอย่างเครื่องสำอางเวชภัณฑ์นะครับ
ครับ
อาหารเครื่องปรุงน้ำซอสน้ำจงน้ำจิ้มไปทำผลิตภัณฑ์ทางยาได้เยอะครับมะขามนี่ไม่มีข้อเสียมีแต่ข้อดีนะครับ
อืม
แล้ว เป็นไงครับมาดูแล้วเก็บง่ายนะครับ ลักษณะการแต่งทรงพุ่มไม่เป็นแบบนี้นะครับ
ครับผม
อ่ะพี่มาดูต้นนี้นะครับ
ไป
แถวนี้ทั้งหมดนะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับ ของคนอื่นไม่ติดนะครับปีนี้แต่มีของผมไม่ติดจนเขาว่าเอาไปทำอะไรทำไมมันถึงติดอ๋อก็ไม่อยากเขาห่มฟางแล้วก็ฉีดสังเคราะห์แสง
เออ ห่มฟางนี่คือยังไงครับขออนุญาตถาม
นี่ครับ ห่มฟางหมายถึงว่าเอาฟางมาคลุม
อือหือ
เราเรียกว่าเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชและพืชจะเลี้ยงเรา
ครับ อืม
ไม่ให้ดินโดนแสงแดดนะครับ พอหน้าฝนปุ๊บเราก็เอาปุ๋ยคอกอะไรมาใส่ไม่ใส่ก็ใส่เคมีหรือไม่ใส่เคมีก็ปล่อย ถ้าเรามีเวลาแล้วก็มาใส่นะครับไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไร
อืม ดูท่านผู้ชมเดี๋ยวเทียบไปดู ฝักของพี่เขา อันนี้อันนี้มัน
นี่พี่พี่มาดูต้นนี้นะครับอันนั้นยังเล็ก
เอาเหรอ
นี่มาดูมาดูดูใหญ่ๆอันนี้ยังเล็กนะครับนี่มาดูมาดูพี่ฝักใหญ่
เอามามองมองมอง อ่า สมอีหลี
ๆสมยิริ
ได้เจียวที่สุดยอดเลยเนี่ย
สุดยอดเรื่องเปรี้ยวนี่ยกให้เขานะครับเห็นไหมครับมันจะเป็นลักษณะผมจะแต่งกิ่งไว้ทั้งหมดแบบนี้นะครับทุกต้นทุกต้นเลย
อืมอืม
แล้วฝั่งนี้ผมจะเลี้ยงควายแล้วผมมาขุดสาไว้มันอยู่นะครับตอนนี้ผมเอาไปเลี้ยงกลางทุ่งนู้น
หน่อยมั้ยยัง
ให้มันเดินเล่นนะครับ
อันนี้อันอันนี้แหละคือต้นตอที่ว่าเขาจะเอาไปแช่อิ่มขายอยู่ข้างทาง
ใช่ครับนี่แหละครับนี่แหละครับฝักใหญ่ๆนี่แหละ นะครับ นะดูนะครับมีแต่ฝักใหญ่ๆนะครับ ผู้ผมเคยชั่งดูนะครับ
ดูท่านผู้ชม ครับ
แปดฝักเก้าฝักกิโลนึง
แปดฝักเก้าฝักต่อหนึ่งกิโล
ต่อหนึ่งกิโลนะครับรุ่นรุ่นใหญ่ๆนะที่ผมมาคัดดูนะครับปีแล้วผมแช่สามร้อยกว่าโล ที่เป็นสิบเป็นสิบสิบถังนะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดมีท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรนะครับ ขอจะเด็ด
เดี๋ยวเลยครับเดี๋ยวเลยครับไม่เป็นไรเอาเลยตามสบาย
เด็ดได้ไหม อ่า อยากได้ไอตัวฝักมะขามนะพี่ จะขอมาซื้ออะไรอย่างเงี้ย ขายไหมเนี่ย
ขายครับ
ติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
อ่าเฟซบุ๊กครับ
ครับ
สุริยาตราปราบภาษาไทยครับ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สอง
ครับ
เจ็ด สอง สี่
ครับ
เก้า หนึ่ง หก สี่
โอเคโทรมาปรึกษาได้เลย
ได้เลยครับการปลูกมะขามการแต่งกิ่งการฉีดฮอร์โมนการทำอะไรพวกนี้เกี่ยวกับ
หรือว่า
ไม้ผลนะผมพอรู้อยู่พอประมาณนึง
ครับ
นะครับว่าหรือเกี่ยวกับวิถีชีวิตเกษตรที่เอออยากทำนู่นทำนี่น่ะโทรมาปรึกษาได้ก็ก็พอให้ความรู้ก็แบ่งกันไปนะครับพวกนี้วิถีชีวิตมันมันไม่ได้ยากหรอกครับ
ครับ อืม ผมครับผม
แล้วมันเป็นพืชที่ปลูกครั้งเดียวมันอยู่ได้นานนะครับมันมันไม่เป็นภาระเรา
ครับ
นะครับ ผมจะปลูกไม้ผลด้วยไม้ยืนต้นด้วยอะไรต่างๆนะครับปะปนกันไป
สุดยอด
ดูต้นนี้นะครับพี่เห็นพี่ดูต้นนี้นะครับนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ
โอ้โห นี่แค่สิบกว่าต้น อีสวนสองร้อยกว่าต้น <laughs> สุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูครับแต่ว่านั้นได้สามปีแต่ก็โอเคครับทรงพุ่มมันสวยแล้วแหละแต่ยังไม่ออกน่าจะติดปีหน้า
โอ้โห
มีเริ่มมีไอ้นั่นพี่ดูลูกนี้ครับนี่ปิดเลยเอาปิดให้เขาดูเลย อ่ะนี่เป็นไง
ป้า ด
โอ้โหไม่ใช่มะขามธรรมดานะครับสมชื่อมะขามยักษ์สมชื่อเลยนะครับ
พันธุ์ดั้งเดิมเข้ามาจากไหนกันเนี่ย
อ่าอันนี้ผมเอามาจากเพชรบูรณ์ อันนี้เป็นฝักโค้งครับแต่พี่เจอฝักตรงที่บอกโอ้โหฝักดาบเรียกว่าฝักดาบนี่สวยมากนะครับฝักดาบนี่อยู่หน้าบ้านต้นหนึ่ง
ครับ
ผมซื้อมาต้นนั้นจากสระบุรีสี่ร้อยห้าสิบบาทต้นเดียวนะครับ
อืม
ผมเขาบอกว่ามันแพงใช่ครับมันแพงเฉพาะตอนซื้อแต่ซื้อแล้วมันคุ้มมันอยู่ได้โอ้โหแบบคือสามารถขยายกิ่งได้เลยตอนนั้นทาบกิ่งตอนนี้ได้เลย ฝักตรงมันมีมีไม่กี่ต้นหรอกครับฝักตรงอ่ะ
สุดยอดเลยครับคุณ
สุดยอดนะครับดกนะครับฝักใหญ่
ฝักใหญ่มาก
นะครับ
อือหือใครชอบกินส้มในของเปรี้ยวนะบอกตรงๆฝักเดียวอยู่
แล้วทำแช่อิ่มนะครับสุดยอดมากเลยมันเป็นอะไรที่อร่อยมากเนื้อมันเยอะมากนะครับนี่
อืม
เนื้อมันเยอะมากจริงๆ
โอ้โห
ทำแช่อิ่มนี่สุดยอดนะครับ
อย่างเด็ด
ไม่ต้องห่วงนะครับทำแช่อิ่มนี่โอ้โหเรื่องยกให้เลยเรื่องแช่อิ่มเนี่ยครับแล้วแกะง่ายนะครับเนี่ยปกติเนี่ยผมว่าจะทำอยู่หลังปีใหม่นะมันยังทำได้เยอะอยู่
เอาวิธีปอกเขาปอกกันยังไงพี่
อ๋อก็ต้มน้ำร้อนนะครับ
ต้มน้ำร้อน
ใช่ครับเราต้องตัด มีกรรไกรตัดตรงนี้ออก
อันนี้พี่
นะครับเทคนิคการทำนะครับมันก็ไม่ยากนะครับเราได้มะขาม เปรี้ยวมาอย่างนี้แล้วนะครับ
ครับ
เทคนิคนะครับ ให้ตัดควันตรงนี้ออก
อ่ะฮะ
ตัดเพื่อให้น้ำร้อนมันเข้าไปในเนื้อมะขามมันจะได้
อ๋อ
ลอกเปลือกง่าย
ครับ
ถ้าเราไปแช่อย่างนี้เลยน้ำมันไม่เข้า
อืม
แล้วผิวมันจะไม่สวยแล้วบางคนว่าอู้มันทำยากมันแกะไม่ได้ถ้ามีสูตรการทำไม่ยากครับต้มน้ำเดือดๆแล้วเอาใส่ผ้ากระแยงเขียวๆลงไปจุ่มประมาณสาม
ครับ
สามถึงสี่นาที
ครับ
น้ำต้องเดือดให้เสมอกันนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงไปแช่ประมาณสามถึงห้านาทีสามหรือสี่นาทีเอาขึ้นมา
ครับ อืม
แช่น้ำเย็นแช่น้ำเย็นทันทีเลยนะ
น็อกน้ำเย็นเลย
นอกน้ำเย็นเลยถ้าไม่ปอกน้ำเย็นปุ๊บเนื้อมันจะยุ่ยเปื่อยไปเปื่อยไปแล้วก็เละทิ้งใช้ไม่ได้ไม่สวย
อืม
พอแช่น้ำเย็นเสร็จปุ๊บต้องรีบลอกออกให้ทันเวลานะครับแกะแกะ
เอาต้องมีเวลารีบลอกอีก
ครับรีบลอกให้หมดอย่าอย่าทำเยอะทำที่ละประมาณสักยี่สิบฝัก
ครับ
เพราะเราบดเข้าเข้าไปลวกใหม่ลวกใหม่ ถ้าถ้าผมมีเวลาผมทำให้ดูเพราะว่าผมทำประจำอยู่บางบ้าน
อ๋อเทคนิคคือเราต้องตัดตรงนี้
ตัดควันนี้ออกครับ
ให้น้ำมันเข้าไป
ใช่ครับให้น้ำตัวนี้มันเข้าไป
อ๋อถ้าเราไม่ตัด
บางคนบางคนไม่ตัดมันไม่เข้า
มันไม่เข้า
ครับความร้อนมันเข้าไม่ถึงแล้วมันลอกยากแล้วมันเพแผลผิวมันจะไม่สวยเวลาไปให้ลูกค้าปุ๊บโอ้ไม่สวยเขาไม่อยากกินถามว่ารสชาติเดียวกันนี่แหละเพียงแต่ว่ามันไม่สวยเหมือนเรานะโอ้มันมันงามไม่เอาดอก
อืม ครับ
ประมาณนี้ครับแต่ราคาเดียวกันแต่ว่าเทคนิคการทำไม่ยากครับ
อืม
ผมทำอยู่ปีที่แล้วสามร้อยโลโหขายดีมากปีนี้ผมติดงานหลายอย่างก็เลยไม่ได้ทำ ก็มีคนมาซื้ออยู่นะครับเขาก็มาซื้ออันนี้มัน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 ขายได้ตลอดนะครับเพราะว่าหลังจากที่ขายฝักดิบปุ๊บเราขายฝักสุก
ครับ
ฝักสุกนี่เขาซื้อโอ้โห คือขายดีมากครับฝักสุกนี่เรามีเวลาที่จะเตรียมเตรียมนี่เยอะนะครับใช้เวลาสองสามเดือนนะครับในการเก็บนี่เวลามันเยอะนะไม่ต้องรีบนะครับ
อืมอืม
แกะขายกิโลห้าสิบบาทนะครับนี่
ชื่อพันธุ์อะไรนะพี่ขออีกที
มะขามเปรี้ยวยักษ์ฝักโค้งนะครับ
มะขามเปรี้ยวยักษ์ฝักโค้ง
ใช่ครับเดี๋ยวไปดูฝักดาบหน้าบ้าน
พันธุ์อย่างเงี้ยหาซื้อได้ทั่วไปไหม
ทั่วไปครับแต่ต้นหน้าบ้านไม่ทั่วไป
อ๋อมีพิเศษกว่านี้อีก
มีพิเศษกว่านี้ครับเดี๋ยวพี่เจเห็นนี่บอกโอ้โห ปัดเถอะ
โอเคครับ
สวยมากครับ แล้วผิวมันจะเรียบเลยนะตัวนั้นผิวมันจะไม่ขรุขระผิวจะเรียบแล้วเป็นฝักดาบตรงเลยนะครับ